หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ Red Devil Red Devil Red Devil โอ้โห เป็นไงเพื่อนๆ พี่ๆ เกมสุดมันครับ โอ้โห ปีศาจแดง รับมือกับไอ้ปืนโตเพื่อนๆ พี่ๆ อาร์เซนอลนะครับ โอ้โห เริ่มเกมมาปีศาจแดง ตั้งรับอย่างเดียวเพื่อนๆ พี่ๆ ตั้งรับอย่างเดียว ตั้งรับอย่างมีวินัยมาก โอ้โห รถบัสนี่มากันสองสามคันมากันเพียบเลยนะเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห อาร์เซนอลบุกเป็นฟืนเป็นไฟบุกมาเป็นพายุเลยครับ โอ้โห ยิงซ้ายยิงขวายิงหน้ายิงหลังอาร์เซนอลปีศาจแดงตั้งรับอย่างมีวินัยกันมากเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห แล้วหมดครึ่งแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอ๋อเปิดฉากครึ่งหลังมาเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห ปีศาจแดงขึ้นนำก่อนครับเพื่อนๆพี่ๆ ปีศาจแดงขึ้นนำก่อน จากบรูโน่แฟร์นันด์เพื่อนๆพี่ๆบรูโน่แฟร์นันด์ครับ โอ้โห ลูกฟรีคิกสุดสวยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห หลังจากนั้นปีศาจแดงคึกเลยเพื่อนๆพี่ๆ คึกเลยครับ กองเชียร์ในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก็โอ้โหเสียงดังกระหึ่มกระหึ่มเลย จะให้เอา ทำประตูที่สองให้ได้ก็มีลูกหวาดเสียวหลายๆจังหวะ ทั้งมาซาอุยเอยทั้งฮอยลุนเอยอะไรเอยนะเพื่อนๆพี่ๆกานาโชเอยอะไรเอยแต่ก็ไม่เป็นประตูเพื่อนๆพี่ๆแล้วเกมก็เล่นกันมาจนถึงนาทีที่เจ็ดสิบนะครับโอ้โหอาร์เซนอลต่อบอลกันมาสวยๆดีแคนไรท์ยิงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆยิงเข้าไปอย่างสวยงามครับดีแคนไรท์ครับอาร์เซนอลเขาต่อบอลกันสวยๆเขาเป็นต่อบอลกันสวยอยู่แล้วนะครับอาร์เซนอลเล่นบอลสวยอยู่แล้วนะเพื่อนๆพี่ๆหลังจากนั้นหมดเวลาเก้าสิบหกนาทีเก้าสิบห้า เก้าสิบหกนาทีไม่มีอะไรไม่มีลูกไม่มีการยิงเพิ่มขึ้นนะเพื่อนๆพี่ๆก็เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหเป็นไงบ้างเพื่อนๆพี่ๆเปิดฉากมาเกมนี้ครับปีศาจแดงรับมือไอ้ปืนโตที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อนๆพี่ๆโอ้โห นกหวีดเป่าปิดโอ้โหอาร์เซนอลบุกมากเลยครับโอ้โหบอลทะลุช่องบอลทะลุทะลวงปีกซ้ายปีกขวาบุกหน้าบุกหลังยิงเป็นว่าเล่นเลยเพื่อนๆพี่ๆแต่กองหลังกองหลังเราก็แน่นมากนะครับนัดนี้นะครับเดลิกเอยโยโลเอยลินเดเลิฟเอยโอ้โหกองหลังเราแน่นมากๆยืนกันดีมากตั้งรับกันแบบมีวินัยมากๆตั้งรับตามแผนไม่หลุดตำแหน่งเลยนะเพื่อนๆพี่ๆแล้วกองกลางเราก็มาช่วยกันนะคาเซมิโร่นะครับอีริกเซนก็มาช่วยกันนะเพื่อนๆพี่ๆกานาชงกานาโชเซิร์ซีก็มาช่วยกันรับอย่างมีวินัยมากๆเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหอาร์เซนอลนี้บอลทะลุทะลวงบอลตามช่องบอลทั้งซ้ายทั้งขวาต่อบอลกันสวยๆโอนาน่าก็เซฟได้หลายจังหวะเพื่อนๆพี่ๆแล้วเกมก็เล่นมาจนถึงนาทีที่ประมาณเจ็ดสิบเอ้ยประมาณสี่สิบกว่าๆนะเพื่อนๆพี่ๆปีศาจแดงก็มีจังหวะบุกได้เป็นระยะระยะนะครับสวนกลับเป็นเป็นบางครั้งบางคราวนะเพื่อนๆพี่ๆก็มีจังหวะสวนกลับสวยๆหลายจังหวะนะเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ลูกนี้ก็เป็น ฟรีคิกนะครับเป็นลูกฟรีคิกหน้าประตูของอาร์เซนอลเพื่อนๆพี่ๆบรูโน่แฟร์นันด์ลุกขึ้นมายิงเองเพื่อนๆพี่ๆยิงเข้าไปอย่างสวยงามโอ้โหลูกนี้ฟรีคิกย้อยข้ามประตูข้ามกำแพงข้ามลายาบินรับไม่ทันเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปอย่างสวยงามครับลูกนี้ลูกฟรีคิกนะครับพี่หนวดบรูโน่เรายิงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับก็หมดครึ่งแรกเป็นว่าเรานำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์เพื่อนๆพี่ๆโอ้โหจากลูกฟรีคิกครับโอ้โหถ้าเป็น open play เราไม่แทบจะไม่ได้บุกทำอันตรายอาร์เซนอลเลยแต่เรามาได้ประตูจากลูกฟรีคิกเพื่อนๆพี่ๆหลังจากนั้นเปิดฉากมาครึ่งหลังโอ้โหอาร์เซนอลก็เร่งจังหวะนะครับเร่งจังหวะจะเอาประตูคืนให้ได้ยิงซ้ายยิงขวายิงบนยิงล่างยิงหน้ายิงหลังโอนาน่าก็เซฟได้หลายจังหวะแล้วครึ่งหลังปีศาจแดงเร่งเกมเร็วขึ้นนะครับปีศาจแดงก็ตัดบอลจากตรงกลางสวยๆได้หลายลูกนะเพื่อนๆพี่ๆกองครึ่งหลังนะครับปีศาจแดงก็วูบวาบวูบวาบนะครับมีโอกาสยิงหลายลูกการนาโชหลุดไปเออมาสระอุยก็มีโอกาสยิงฮอยลุนก็มีโอกาสยิงเซอร์ซีมีโอกาสไขว้นะครับโอ้โหแต่ประตูอาร์เซนอลก็เหนียวมากเพื่อนพี่ๆเดวิดลาย่านี่ก็เหนียวมากๆครับปีศาจแดงดักบอลจาก จากกลางสนามได้หลายจังหวะนะครับครึ่งหลังนะครับเจอเกิดจากความผิดพลาดของอาร์เซนอลนะเพื่อนๆพี่ๆปีศาจแดงก็ดักบอลได้หลายๆลูกแล้วก็โต้กลับอย่างเร็วนะครับกานาโชเอยอะไรเอยบรูโน่เอยอะไรเอยดาโลลินเดลงลินเดเลฟก็เข้าขึ้นมาช่วยนะเพื่อนๆพี่ๆอีริกเซนส่งบอลสวยๆบอลหลังลายเซิร์ชซีเอยอะไรเอยแล้วเราก็เปลี่ยนเอาฮอยลุนลงมาครับเปลี่ยนเอาคอยเยอร์ลงมาครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็เปลี่ยนกองหลังมาโยโรมีมีอาการเจ็บนิดหน่อยเปลี่ยนกองกองหลังเด็กหนุ่มไฟแรงมาเฮฟเว่นนะเพื่อนๆพี่ๆก็เล่นดีนะครับสกัดบอลสกัดบอลเล่นดีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็นาทีที่ประมาณเจ็ดสิบเพื่อนๆพี่ๆอาร์เซนอลต่อบอลกันมาอย่างแบบสวยๆนะครับดีบอลเข้าขาดีแคนไรท์ดีแคนไรท์ยิงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหยิงเข้าไปอย่างสวยงามครับดีแคนไรท์ครับเสียบมุมครับโอ้โหโอนาน่าหมดสิทธิ์รับเพื่อนๆลูกนี้โอนาน่าหมดสิทธิ์รับจริงๆเพื่อนๆพี่ๆนาทีที่เจ็ดสิบกว่าๆนะครับหลังจากนั้นโอ้โหอาร์เซนอลคึกเลยครับโอ้โหหลังจากนั้นก็ผัดกันลุกผัดกันรับเกมเปิดมากแลกกันคนละหมัดเพื่อนๆพี่ๆอาร์เซนอลบุกโอนาน่าก็เซฟได้แมนยูบุกโอลาเดวิดลายาก็เซฟได้นะครับมีหลายๆจังหวะที่เดวิดลายาเซฟเหนียวจริงๆไม่งั้นปีศาจแดงได้ไปหลายประตูนะเพื่อนๆพี่ๆอย่างน้อย สองถึงสาม ประตูต้องมีนะครับเดวิดลายาเหนียวมากๆนะเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหหลังจากนั้นเล่นกันไปเล่นกันมาลุกรับลุกรับอย่างโอ้โหเล่นกันมันมากเกมนี้สู้สู้กันสมศักดิ์ศรีมากๆเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหหลังจากนั้นก็หมดเวลา เก้าสิบ ห้า เก้าสิบหก นาทีเพื่อนๆพี่ๆทำอะไรกันไม่ได้แล้วครับ เสมอไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เพื่อนๆพี่ๆแบ่งแต้มกันไปนะครับ เสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เพื่อนๆพี่ๆโอ้โหปีศาจแดง ถือว่าเกมนี้เล่นดีนะครับ กองกลางกองหลังกองหน้าเล่นกันถูกตำแหน่งปุ๊บเล่นมีวินัยมากๆตำแหน่งไม่หลุดตำแหน่งเกมก็เร็วขึ้นเปิดบอลก็แม่นๆขึ้นนะเพื่อนๆพี่ๆก็ถือว่าโอเคเล่นสไตล์ของปีศาจแดงนะครับตั้งรับสวนกลับอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องเชียร์กันต่อไปเพื่อนๆพี่ๆวันพฤหัสหน้าที่จะถึงเราต้องเปิดบ้านรับเรอัลโซเซดัดนะครับในถ้วยยูโรปานะครับเป็นนัดที่สองนะครับนัดแรกเราไปเล่นบ้านเขาเสมอหนึ่งต่อหนึ่งนัดที่สองกลับมาเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับโรงละครแห่งความฝันนะเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับถ้วยนี้จะเป็นทางลัดพาให้เราไปสู่ถ้วยใหญ่แชมเปี้ยนลีกนะเพื่อนๆพี่ๆมาช่วยกันเชียร์เราปีศาจแดง ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ปีศาจแดงทั้งใจครับ ดี เอ็น เอ ปีศาจแดงทั้งใจเพื่อนๆพี่ๆเอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ซับสไครบ์ด้วยเด็กผี